ไปทิ้งไง
ใครทิ้ง
แล้ว แล้วแล้วแล้วเรายังไม่ใช้ใจเลย
แม่นุ่นบอกว่าไม่รู้ว่ามีนเอาไปทิ้งหรือเปล่าแต่แม่ไม่ได้ทิ้ง
ป๊าป๊าทิ้งหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ป๊าป๊าไม่ได้อยู่ไงบอกจะไม่ทิ้งไม่ได้หรอกป๊าอยู่ปากพนัง
ป๊าป๊า
นะฮะ
แล้วแล้วแล้วใครทิ้ง แม่แม่ทิ้งเอง
แม่ก็ แม่
แล้วแล้วมีนมีนไม่ได้ทิ้งกันหมดใครใครไม่ทิ้ง
อ่ะแม่ไม่ได้ทิ้งแม่ไม่รู้
ก็แม่ทิ้งเอง มึงมึงก็ไม่ใช่ใช้เลยมีกระตัดเลย
โอเคเออแม่ทิ้งก็ได้แม่จะลืมละแม่ทิ้งเองโอเคขอโทษครับไม่ลืมแม่คิดว่ามันใช้แล้วแม่ไม่รู้แม่ดูไม่เป็น
มึงยังไม่ใช้เลย
โอเคครับแล้วเราก็เอาไปเก็บก็ได้โอเค ตามนั้นไป
ไปเรื่อย อันนี้ของมันไม่ใช่ไหม
ใช่
ทำทำไมไม่เอา เอาอันนี้ไปทิ้งไปดูเอาเอาไปไปเรื่อยตัดอันนี้เลย
อ่า
ให้มันขาดไปเลยถ้าไม่ถ้าไม่เอาไปทิ้งแบบนี้
อ้าวก็แม่ลืมแม่ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงแม่ใช้ไม่เป็น โอเคนะ
ก็มันใช้แบบขัดไงมันใช้แบบขัดขัดแบบนี้ไง
อ่าโอเคตามนั้นไป โอเคละแม่ผิดเองละไป